ชื่อตำแหน่งพนักงานในร้านแบรนด์เนมต่างๆนะคะเขาเรียกแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็มีอันไหนที่เป็นจุดเด่นที่ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็น SA เนี่ยคุณจะต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้บ้างมาฟังกันเลยค่ะ Holaaaa สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนมาท่องโลก SA อีกเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงหลังๆวันนี้เนี่ยมีคนทักมาถามเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงาน SA กันเยอะแยะมากมายเลย โมสก็เลยคิดว่าโอเคโมสจะเอาความรู้ที่โมสมีเนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนในช่อง Catzilla Most นี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการเบื้องต้นกันก่อนค่ะสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำงาน SA นะคะโมสแนะนำว่าเริ่มจากคลิปนี้กันได้เลย เรามาเรียนรู้กันก่อนว่า SA คืออะไรนะคะ แล้วก็พวกคำเรียกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SA FA นะคะ หรือว่า BA เนี่ยมันเหมือนหรือมันแตกต่างกันอย่างไรค่ะ Holaaaa มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า SA นั่นเอง SA เนี่ยก็เป็นตัวย่อมาจากคำว่า Sales Associate นะคะ แล้วก็ Sales Assistant นั่นเองนะสองตัวนี้เนี่ยก็จะมีความหมายเดียวกันค่ะ ก็คือผู้ช่วยผู้ให้บริการนะคะในร้านค้าต่างๆค่ะ อย่างในความหมายนี้ก็จะหมายถึงตัวพนักงานที่อยู่ในร้านแบรนด์เนมแล้วก็ร้าน retail ต่างๆนะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในร้านแบรนด์เนมนั่นเอง หน้าที่หลักๆที่ทุกคนทราบกันค่ะ ก็คือการขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะเครื่องประดับรองเท้าเสื้อผ้าของต่างๆในร้านนะคะ ตัว SA เนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็นนักขายนั่นเองค่ะ หลักๆก็คือหน้าที่นี้เลย แต่ก็ยังมีหน้าที่อื่นๆในช็อปนะคะที่ตัว SA เนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมด้วยค่ะ อย่างแรกก็คือการให้บริการลูกค้านะคะ หลายคนก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า SA จะคอยหยิบของมาให้ เวลาที่ลูกค้าอยากดูอะไรนะคะ ก็จะบอกว่าอยากดูตัวนี้อยากดูใบนี้อยากลองใบนี้ SA ก็จะเป็นคนหยิบแล้วก็มาวางให้ เขาก็จะมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะคะ หรือว่าตัวไม้ที่เอาไว้ดึงกระเป๋านะคะ บางทีเนี่ยกระเป๋าอยู่ใน shelf ที่สูงๆนะ SA เขาก็จะมีตัวเหมือนเครื่องอำนวยความสะดวกที่ไปหยิบกระเป๋าลงมาให้คุณนั่นเอง รวมไปถึงให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ช่วยลองให้ด้วย เวลาที่ลองเนี่ย SA ส่วนใหญ่เขาก็จะช่วยสวมให้เลยนะว่ามันจะต้องสะพายแบบไหนทำอย่างไร แล้วก็ให้คำแนะนำอย่างละเอียดค่ะ บางทีก็จะมีในเรื่องของการเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ากระหายน้ำนะคะ หรือว่าอยากจะบริการให้เขารู้สึกว่าเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย ซึ่งการเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยบางช็อปนะคะในช่วงซัมเมอร์ที่เป็นช่วง peak season เนี่ยก็จะมีพนักงานอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำงานในเฉพาะของการเสิร์ฟเครื่องดื่มเลยก็มี แต่ว่าหลักๆแล้วในช่วงแบบที่มันไม่ใช่ peak season เนี่ย SA ก็จะเป็นคนดำเนินการตัวนี้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องดื่มด้านในนะคะทำให้เขารู้ว่ามันมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง แล้วก็ลูกค้าคนไหนชอบอะไรเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำให้รู้ใจลูกค้ามากขึ้น นอกจากเสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของการเก็บเงินด้วยนะคะ บางช็อปนะ อันนี้ต้องย้ำว่าบางช็อปนะ SA ก็จะมีหน้าที่เป็นแคชเชียร์ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นช็อปเล็กๆนะคะแคชเชียร์เนี่ยกับ SA ก็จะทำหน้าที่รวมกันเลย แต่ว่าบางช็อปที่เป็นช็อปใหญ่ๆ อย่างเช่นช็อปในอิตาลีนะคะ หรือว่าช็อปในฝรั่งเศสส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีแคชเชียร์ที่แยกมาทำหน้าที่คิดเงินนะคะ แล้วก็อยู่ในประจำการหน้าแคชเชียร์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าบางที่เนี่ยถ้าเป็นช็อปเล็ก SA ก็ควบหน้าที่แคชเชียร์ไปด้วยค่ะ หลังจากคิดเงินแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังทำหน้าที่แพ็คของด้วยนะ แพ็คของก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ค่ะที่ SA ต้องรับผิดชอบนะคะ นอกจากว่าบางแบรนด์บางช่วงเนี่ยเขาจะเป็นแบบช่วง peak season SA จะขายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็คนแพ็คของคนเสิร์ฟน้ำแคชเชียร์นะคะเขาก็จะจ้างมาพิเศษนะคะ ให้ทำในช่วงที่เป็น peak season เท่านั้นค่ะ ก็จะทำแยกกันไปเลย SA ก็จะมีหน้าที่ขายขายขายอย่างเดียว แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย SA ก็รวบหน้าที่ทั้งหมดไว้ค่ะ แพ็คของเนี่ยทำไมถึงบอกว่ามันเป็นหน้าที่เพราะว่าบางแบรนด์อย่างเช่น Dior เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอากระเป๋าใส่กล่องแล้วก็จบเลยนะคะ มันจะต้องมีการทำตัวกระดาษให้มันเป็นกระดาษ pleat นะคะแล้วก็จะมีแบบว่าพับนู่นนี่นั่นที่มันเป็นงาน handmade ทั้งหมดเราก็ต้องตระเตรียมเอาไว้ก่อนช่วงเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาเขาแล้วก็แค่หยิบกระเป๋าใส่กล่องแพ็คอะไรให้เรียบร้อย แต่ว่าก่อนจะมาแพ็คเนี่ยมันมีช่วงขั้นตอนการดำเนินการก่อนหน้านั้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ SA ก็จะมีหน้าที่ติดต่อรับเรื่องนะคะกับลูกค้าถ้าเกิดว่ามีบริการหลังการขายนะคะรวมไปถึงการอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆด้วยคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเข้านะคะสินค้าจะปรับราคานะคะแล้วก็ในเรื่องของสีสันต่างๆ ที่จะมาในคอลเลกชันใหม่ๆนะคะ SA ก็จะเป็นคนที่คอยอัปเดตเทรนด์ให้กับลูกค้าเหล่านั้นเลยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังมีหน้าที่ที่เป็นหน้าที่ที่แบบจุกจิกเล็ก ๆ ด้านในที่ลูกค้าไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ อย่างเช่นบางที SA ก็ไปช่วยล้างแก้วล้างจานในครัวก็มีนะคะเพราะว่าเวลาที่เสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ยแก้วหมดอะไรหมดอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างไม่ทันแม่บ้านล้างไม่ทัน SA ก็ไปล้างเองก็มีค่ะ แล้วก็ยังมีหน้าที่ของการตรวจสินค้านะคะ ว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงยังขายได้หรือเปล่าตรงไหนมีตำหนิต้องส่งซ่อมไหมนะคะก็เป็นหน้าที่ที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้มองเห็นในจุดนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของสต็อกสินค้าที่จะต้องคอยตรวจทุก ๆ เดือนนะคะ บางที่ตรวจเป็นทุกสัปดาห์เลยก็มี แล้วก็พวกงานหลังบ้านนะคะเพื่อบริการให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอยากได้กระเป๋าที่มันหายาก SA ก็จะต้องไปทำการบ้านหลังบ้านค่ะว่าต้องไปหาจากที่ไหนนะคะส่งข้อความส่งอีเมลไปเพื่อสอบถามว่าสามารถส่งมาให้ได้ไหมนะคะช่วยเหลือตรงส่วนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นการที่ไปทำงานหลังบ้าน อันนี้จะเป็นจุดที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นแต่ SA จะต้องรับผิดชอบลูกค้าที่ตัวเองดูแลอยู่นั่นเอง Holaaaa คำต่อมานะคะก็คือคำว่า FA นะคะคำว่า FA เนี่ยมาจากคำว่า Fashion Advisor นะคะซึ่ง Fashion Advisor หรือว่า FA เนี่ยจะมีหน้าที่คล้ายเรียกได้ว่า 99%เนี่ยเหมือนกับ SA เลยนะคะก็คืออยู่ในช็อปแบรนด์เนมเหมือนกันนะคะแต่ว่า FA เนี่ยจะเป็นชื่อเรียกของบางแบรนด์เท่านั้นเองอย่างเช่น Chanel เนี่ยเขาจะเรียกผู้ให้บริการของเขาพนักงานด้านในว่า FA แทนที่จะเรียกว่า SA นะคะแต่ว่าหน้าที่ต่างๆ อะไรต่างๆ ด้านในเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย
Holaaaa!
และตัวต่อมาค่ะที่หลายคนได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคำว่า BA นั่นเอง BA มาจากคำว่า Beauty Advisor นะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อเรียกของผู้ที่ให้คำปรึกษานะคะ หน้าที่การทำงานต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ SA นะคะ แต่ว่าจะประจำการอยู่ในหมวดของเครื่องสำอางอยู่ในเคาน์เตอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับความสวยความงามต่างๆ นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความหมายและหน้าที่คร่าวๆนะคะของ 3 ตัวย่อที่หลายคนได้ยินกันบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ SA นะคะก็สามารถส่งคำถามของคุณมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็โมสจะมาอัปเดตให้ในช่องนี้แน่นอนเลย ใครอยากเป็น SA นะคะอยากรู้เรื่องอะไร อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเรียนด้านนี้มานะคะ อยากเป็น SA ได้ไหมนะคะ เงินเดือนเท่าไหร่ ค่าคอมมิชชั่นยังไงนะคะ หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคำถามไหนเนี่ยน่าสนใจแล้วคนอยากรู้เยอะเนี่ยเดี๋ยวโมสเอามาทำคลิปตอบให้แน่นอนนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะรู้ว่าเส้นทางการมาเป็น SA ของโมสเนี่ยมาเป็นได้ยังไงนะคะ แล้วก็background ของโมสเนี่ยมันเลิศเลอหรือว่ามัน basic ยังไงนะคะ มีอะไรที่เป็นจุดขายในการทำงาน SA ได้บ้างโมสพร้อมแชร์ให้หมดเลยเพียงแค่ส่งคำถามของคุณมานะคะ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย วันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adios.